ตอน เงา
เป็นวันใหม่ บาบูกำลังไปพบติกกี้เพื่อนรักของเขา
เจ้าชายติกกี้ อรุณสวัสดิ์เจ้าชายติกกี้
อรุณสวัสดิ์บาบู
เจ้าชายติกกี้ เราไปหาเกมเล่นกันเถอะเจ้าชายนะ
ไม่ได้ วันนี้จะต้องไปเยี่ยมญาติไม่มีเวลาเล่นหรอกนะ
อ้าว
แล้วเจอกัน
งั้นก็ได้ บ๊ายบายเจ้าชายติกกี้ ถ้าเจ้าชายติกกี้ไม่เล่นงั้นไปหาไวโอเลตดีกว่า นั่นไงบ้านไวโอเลต ไวโอเลตฮะบาบูเธอนั่นเองหวัดดีจ้าหวัดดีไวโอเลตคือเธออยากเล่นเกมกับฉันไหม เอออย่าง อย่างเล่นสร้างบ้านนะเป็นไงฮะ ขอโทษนะบาบู วันนี้ฉันต้องช่วยพ่อกับแม่ทำความสะอาดอ่ะอ่ะ งั้นก็ไม่เป็นไร บ๊ายบายไวโอเลต บ๊ายบายบาบูไว้คราวหน้านะ เบื่อจังเลย ไม่มีใครมีเวลาเล่นกับฉันได้ยังไงเนี่ย คงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ฮะ นั่นเงาของเรานี่นา ไง หวัดดีเจ้าเงา เนี่ย ดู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  สนุกจังเลย ลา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 โอ้ ปิ้วปิ้ว โอ้ใช่แล้วเจ้าเงาเรามาเล่นซ่อนหากันไหม ฉันจะซ่อนนายหานะเริ่มนับได้ นายเจอฉันแล้วเหรอ งั้นฉันจะลองใหม่คราวนี้ห้ามโกงนะรู้ไหม อยู่ตรงนี้หาไม่เจอแน่เลยเจ้าเงาเอ๋ย นายเจออีกแล้วหรือ เอาใหม่แล้วกัน คราวนี้เขาหาฉันไม่เจอแน่ เจออีกแล้ว นายนี่เก่งจริงๆอ๋อเล่นเครื่องบินกระดาษไหมเจ้าชายดิกกี้ก็ชอบเครื่องบินกระดาษฉันแน่ใจว่านายจะชอบ ตัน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 พร้อมที่จะบินแล้วมาดูซิว่าเครื่องบินของใครจะไปเร็วกว่า เฮ้ย ไปเลยเจ้าเครื่องบิน โอ้เครื่องบินของเจ้าเงาเร็วจริงๆเรามาแข่งกัน ปู ไปเลยไปเลยเครื่องบินกระดาษไปเลยสู้ๆนายทำได้เย้ชนะแล้ว ชนะแล้ว เล่นกับนายสนุกมากเลยตอนนี้ฉันก็มีเพื่อนใหม่แล้ว ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วเจ้าเงามาเถอะแล้วไปหาอะไรกินด้วยกันนะ ตามฉันมา ลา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  ฝนจะตกแล้ว เราควรจะกลับบ้านนะ เจ้าเงาเฮ้ยเจ้าเงาอยู่ไหน จะเล่นซ่อนหากับฉันหรือไงเนี่ย เสียงฝีเท้านี่ต้องเป็นเงาของเราแน่ ฉันจะหลอกให้เขากลัว
เร็วเข้าวอเรนทางนี้
เออ
อาจ้าเอ๋
ฮะ อ๋อบาบู
ฮะ พวกเธอนี่เองอะ ฉันนึกว่าเจ้าเงากลับมาหาฉันซะอีกแม่เสียดาย
ฮะ เงาเหรอ
ใช่ฉันกำลังตามหาเงาของฉันเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยเราเล่นซ่อนหากันนะ นายเห็นเขาบ้างไหมอะ
อ๋อ
อ๋อ อืมอืม
อ๋อฉันไม่เห็น
ฉันไม่เห็นเลย
อ๋อ
ฮะ
ฮะฮะจริงด้วยฉันจะให้เงาของฉันตามหาเงาของนายก็แล้วกัน
จริงเหรอ
ฮะ
<laughs> วอลเลนนายฉลาดจริงๆเลย
ฮะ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 
<laughs> วอลเลนนี่ วอลเลน
ฮะ
เงาเงาของนายก็หายไปเหมือนกัน
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เงาของฉัน เงาของฉันก็หายไปด้วยอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นสิ
เออเออนี่โจเงาของนายอ่ะ
ฮะ ฮะ นี่เงาของฉัน มันหายไปด้วยเหรอ ฉันว่าเงาของเรา มันไปไปมามาตามใจชอบอยู่เรื่อยนั่นแหละ
บางทีมันอาจจะไปซ่อนด้วยกันก็ได้อะ
ไปซ่อนงั้นเหรอ งั้นเราไปหาพวกมันด้วยกันเถอะนะ
เออ
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ก็ไม่มี
อืม
โอ้ย
ฮะ
ก็ยังไม่มี
อ๋อ โอ้ย
เออ
พวกเงามันหายไปไหนอะ
อืม
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย ฮะ นี่เราควรไปบอกไบรท์กับแบมเบิลนะ
อืม
อ๋อ
อืม
แบมเบิลจับด้านบนให้ดีๆนะ
อ๋อ เออ
เอาล่ะ ค่อยๆนะ
ว้าวสวยจังเลย
ไบรท์แบมเบิล
อ๋อ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไบรท์แบมเบิลข้างนอกฝนตกหนักมากเลยเราขอหลบฝนที่บ้านนายสักพักได้ไหม
หืม
ได้สิได้มาเราเพิ่งจะต่อปราสาทเสร็จอะมาดูสิ
ฮะ
นี่นายเคยเห็นปราสาทสวยๆแบบนี้มา
อ่า
เฮ้ย
ฮะ ไม่แย่ขนาดนั้นหรอกพวกนายเป็นอะไรกันน่ะ
ก็เงาของพวกเราหายไปอะสิ
และเราไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ไหน
เงาเหรอ และนายไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนเหรอ
ใช่ก่อนนี้มันยังอยู่เลยอะแต่ว่าตอนนี้หาทั่วหายังไงก็ไม่เจอ
ฮะอ๋ออ๋อ อ๋อจริงด้วยเงาของฉันก็หายไปเหมือนกันอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
นี่ไบรท์นี่มันเรื่องซีเรียสนะเงาของเราหายไป
<laughs> อืมฉันรู้ว่าตอนนี้เงาของพวกนายอยู่ไหน
จริงเหรอบอกเราหน่อยสินะ
เงาของพวกนายไม่ได้หายไปไหนนายแค่มองไม่เห็นมันน่ะ
วาเรนอริโจพวกนายพูดถูกเงาของเรากำลังแอบอยู่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อไหนอ่ะอ๋อ
งั้น มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ในถ้ำนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่หลังต้นไม้ใหญ่อะ
อืมไม่ใช่เลยฉันเคยอ่านเจอในหนังสือเงาของเราจะปรากฏก็ต่อเมื่อมีแสงสว่าง
อ๋อ อ๋อ
ดูข้างนอกสิ
ฮะ
อ๋อ
ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเมฆสีดำทำให้มันมีแสงไม่พอเพราะงั้นเงาของเราก็เลยหายไป
อ๋อ ไม่รู้สินายว่าสมเหตุสมผลไหม
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
นี่บรายถ้าถ้ามีแสงสว่างนายว่าพวกมันจะกลับมาใช่ไหม
อืมกลับมาแน่
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เอาละฉันจะทำให้เงาของพวกนายกลับมาเดี๋ยวนี้ละ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
ฮะ
ฮะ
<laughs> อีกเดี๋ยวพวกนายก็รู้
ฮะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู <laughs> ดูตรงนั้นนะ
ฮะ
อ๋อ
ว้า
อ๋อ
ว ดูสิเงาของเรากลับมาแล้ว
ฮะ
และด้วยไฟฉายอันนี้เราสามารถเล่นเกมเงาได้ นี่ไง ฮึบ แบบนี้ดูเงาของฉันสิ
ฮะ
ว้าวดูนั่นดูนั่นนั่นหุ่นเงา
อ๋อฉันเล่นด้วยเล่นด้วย ดูนี่นะ ไดโนเสาร์
ฉันจะจิกจมูกนาย
ฉันจะกินนายนี่นะนี่
ทุกคนดูกระต่ายของฉันสิเลิกทะเลาะกันได้แล้วพวกนายทำให้มันกลัวอยู่นะ
ก็ได้เราจะหยุดแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
แด่ขอแกะเล่นด้วย
อ๋อหายไป
แล้ว
ดูของฉันเจ้าหมาน้อยของฉันนี่ไงห้องห้อง
ของฉันด้วย
ของฉันด้วยของฉัน
หมาตัวนั้นของฉันด้วยนี่ห้องห้อง หวัดดีเพื่อนๆเคยเล่นกับเงาของตัวเองหรือเปล่าเงาจะปรากฏก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างรอบๆเท่านั้นอย่างในวันที่มีแดดอากาศสดใสแล้วเจอกันนะบ๊ายบายตอนเดินทางไปทะเล
อีกวันหนึ่งวิกเพิ่งจะมาถึงโรงเรียนอนุบาลต้นสน
อรุณสวัสดิ์ครับคุณโอเบลี่
อรุณสวัสดิ์
อันนี้วางไว้ไหนดี
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์วิก
อันนี้วิก
นี่วิกมาเล่นต่อบล็อกกับเราดิ
<laughs> ไว้คราวหน้านะฉันมาลาหยุดเพราะวันนี้ฉันจะต้องเดินทาง
เดินทางเหรอ
เออใช่แล้วเดินทาง ฉันกำลังจะไปเที่ยวฉันจะไปทะเลเออใช่แล้วและระหว่างเดินทางเราจะนั่งรถไฟแล้วก็ดูฉลามกันล่ะ เราจะไปนั่งรถลากฉันจะถ่ายรูปเป็นตันแล้วก็ส่งโปสการ์ดมาให้
ว้าวสุดยอดเลย นี่วิกเที่ยวให้สนุกนะกลับมาแล้วต้องเล่าให้เราฟังด้วยนะเข้าใจไหม
ได้เลย
ป่านนี้วิกคงจะอยู่บนรถไฟแล้วล่ะฉันว่าเขาต้องอยู่บนรถลากอ่ะหรือไม่ก็อยู่ที่ทะเล
ใช่ เออเร็วเข้าเหอะ ฉันก็อยากไปทะเลมากจังเลย
อ๋อนั่นวิกใช่ไหม
นี่วิก
ฮะ
ทำไมยังอยู่นี่อีกอะฮะ
อืมพ่อได้รับสายให้ไปทำงานเราก็เลยไม่ได้ไป
มันแย่จริงๆเลยนะ
อย่าเสียใจไปเลยนะวิกนายยังเล่นกับเราได้
ฉันก็ไม่รู้สึกอยากเล่นเลยตอนเนี้ย
อ๋อ เราจะทำให้วิกร่าเริงได้ยังไง
อืม
อ๋อ อืม อ๋อรู้แล้วให้ฉันลองดู
ฮะ
นี่วิกนายมาเล่นรถลากกับฉันไหมมันสนุกจริงๆนะลองไหม
เออ
อืมแต่มันสนุกมากเลยนะนายแน่ใจนะว่าไม่อยากเล่นนะ
ฉันไม่อยากเล่นแบบนั้น
งั้นนายอยากเล่นอะไรล่ะ
ฉันอยากไปทะเล
โอ้ย เขาอยากไปทะเลอะ ฉันคิดไม่ออกแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
ฉันมีหนังสือเกี่ยวกับมหาสมุทรฉันแน่ใจว่าวิกต้องชอบแน่
ฮะ
ฮะ
เอ้นี่วิกดูนี่สินี่เป็นทะเลที่นายอยากไปใช่ไหม
ฮะ มันไม่เหมือนกันอะฉันก็แค่ฉันก็แค่แค่อยากไปทะเลจริงๆอ่ะ
ขอโทษนะวิก ไม่ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ฮะ ฮะรู้แล้ว
หืม
เราไปทะเลกันเถอะ
ฮะ
อะไรนะ
เออ
เออ
อ๋อ
จริงๆนี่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 ฟังนะ
อ๋อ อืม
นี่เข้ามาฟัง
อ๋ออ๋อ
คือเป็นงี้นะ
อ๋อ
ฉันก็แค่อยากไปเที่ยว ดูรถไฟแล้วก็ดูคลื่นนะเว้ย อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะบรายแบเบิลจะทำอะไรอะปล่อย นี่ฮะ
เราจะพานายไปเที่ยวไงล่ะ
เที่ยวเหรออยู่โรงเรียนทำแบบนั้นได้ยังไงกันเราเย้ย
เดี๋ยวนายก็รู้เองนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ถึงแล้ว
บรายแบมเบิลหมายความว่าไงอะ นึกว่าจะพาไปไหนซะอีก
นี่วิกดูสิ รถไฟนายมาถึงแล้วนะ
ว้าว รถไฟฉึกฉักปูนปูน
ใช่แล้วมันกำลังมุ่งหน้าไปทะเล
อืม มันจะไปทะเลเหรอ
เอาหน้าเลิกพูดได้แล้วขึ้นรถเถอะเอาเลย
เอาละระวังประตูนะจับแน่นๆ
ฮะ
ปูนปู
ปูนปูน
นรถไฟจะออกแล้
<laughs> ไปกันเลย
ว
ฮะ โอ้ ฮะ
<laughs>
อืม
นี่วิกเรากำลังจะผ่านอุโมงค์แล้วนะ
ฮะ ฮะ ว้าวโอ้ ฮะ ฮะ <laughs> ว้าวสวยจังเลย
วิก
ฮะ
มองข้างบนโน่นสิ
ไหนโอ้
เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เลยนะ
ว้าว นั่นนักรบดินเผา
นั่นกำแพงเมืองจีนจากหนังสือ
กำแพงเมืองจีน ฮะจริงด้วย ดูเหมือนกำแพงเมืองจีนจริงๆด้วยอ่ะ
ปูนปูนรถไฟมาถึงแล้ว
ที่นี่
ยินดีต้อนรับสู่ชายหาด
อุ้ย ปลาเยอะจังเลย แล้วก็ต้นมะพร้าวด้วย โอ้นั่นฮูฮูโอ้ไม่สินั่นนกนางนวลแล้วก็เก้าอี้ชายหาด
วิกยินดีต้อนรับ
ว้าวนั่นทะเล <laughs> เย้
อ๋อเดี๋ยววิก
ฮะ
นายจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะว่ายน้ำไง
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
นี่วิก
อะไร
เพราะว่าทะเลน่ะอันตรายมากดูนั่นสิ
ฮะ
ฉันเป็นฉลามและฉันจะกินนาย
รีบหนีไปซะดีกว่านะจะบอกให้
เอาเอา
ฉลามมาแล้วหนีเร็ว
เร็วเข้าวิกหนีเร็ว
ฮะ
ทุกคนหนีเร็ว
หนีเร็ว
ฉลาม
วาเลนจะได้ตัวนายแน่คอยดูเธอ
ฮะฮะฮะ
เฮ้ย
ไม่เอานะ
อยากกินนี่แน่ฉันจับตัวได้แล้ว
อยากกินฉันนะได้โปรด
อ๋อฉลามกินวอเรนแล้ว
ฉันยังหิวอยู่เลย
งั้นกินตัวอื่นกันเถอะ
ฮะ
เอา
หนีแล้วหนีแล้ว
เอา
ฉลามมาแล้ว
โอ้ยฉันยอมแพ้แล้ว
ไม่มีทางหนีหรอก
แบมเบิลขึ้นไปบนสไลด์ แบมเบิลเร็วเข้าพวกมันตามมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะมันลื่นเกินไปอ่ะ
ลงมานี่นะ
ไบรท์ช่วยพวกเราด้วยไบรท์
ไบรท์ก็ช่วยไม่ได้หรอก
ไบรท์ช่วยด้วยไบรท์
ฮะ วิกฉันคิดออกแล้วเรามาจับมือกันทำตะข่ายดักปลาเถอะ
ได้
มานี่เถอะนะมามาให้กินซะ
ตะข่ายจับปลามาแล้วตะข่ายจับปลา
ตะข่ายจับปลามาแล้ว
มาช่วยแล้ว
เรามาช่วยแล้วนะ
ตะข่ายจับปลาแล้วรีบหนีเร็ว
หนีไป
หนีเร็ว
แบมเบิลมาเถอะเร็ว
จะหนีไป
อย่าหนีสิ
ตะข่ายจับปลามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ไอ้
ไม่รอดแล้ว เสร็จแล้วล่ะทีเนี้ย
เสร็จละ
ได้เวลาเก็บปลาแล้ว
อ่ะเออเออเฮ้ยเอาไงดีเออบาบูทางนี้
อ๋อ
เฮ้ยนี่หยุดนะ
อ๋อ
บาบูเร็วเข้า
เจ้าชายจิกกี้รอด้วยเหนื่อยแล้ว
เร็วเข้าไม่งั้นถูกจับแน่
เสร็จฉันละ
เสร็จฉันละ
ฮ่าฮ่าคอยดู
เจ้าชายจิกกี้ช้าหน่อย
เออ
เจ้าชายจิกกี้รอด้วยช้าๆว้าย
โอ้ย
ฮะจับให้ได้อย่าให้หนีไปได้นะ
จับได้แล้ว
จับได้แล้วเหนื่อยแล้วอ่ะ
ทีนี้ก็พักได้แล้ว
มันช่างดีจังเลยนะ ว้าว ไวโอเลตเธอวาดสวยมากเลย
เป็นของที่ระลึกจากการที่ไปเที่ยวทะเลของเรา
สุดยอดไปเลย
ขอดูหน่อย
อ๋อฉันก็อยากดู
เฮ้ย
เออมา
ด้วย
สวยมากเลยอ่ะ
เรามาดูด้วยกันเร็วมา โอ้
อ๋อดูสิในรูปท่าทางวิกมีความสุขนะ
<laughs> ขอบใจนะทุกคน ฉันจะไม่ลืมการไปเที่ยวครั้งนี้เลย
หวัดดีเพื่อนๆ การไปเที่ยวนี่สนุกจริงๆนะว่าไหม เราได้ทำอะไรเจ๋งๆมากมาย ลองขอให้คุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวดูนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย